อืม
เล่า
เออ
เออคุณ
ถึงแล้วนะคะจีเดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า กลับมาถึงแล้วนะคะนั่งรถ มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ก็ยังไม่มาคมสัน
เหรอ
เออคมสันน่ะ ก็จ่ายตังค์ไปแล้วแต่คมสันยังไม่มา
ไป กลับมาจากนครพนมนะคะจีเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เปลี่ยนชุด กระดอนที่เราจะช่วยเพื่อนๆทำงานนะคะจี เพื่อนๆก็ทำงานอยู่ที่ สวนหย่อมนะคะ ก็ เปลี่ยนชุดถึงบ้านแล้ว ปั๊บปั๊บ โอ้นี่นะคะมาจะไปดู ไม้มีกี่เสากกกี่เสาเสามีกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยเสาหกต้นนะคะพี่ เสาหกต้น นี่นะคะมาแล้วนะ เสาหกต้นกองไม้ ก็นี่นะคะ เอฟ ซี ฝรั่งอันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ยังดูไม่ค่อยสักเท่าไหร่วันนี้รู้สึกว่า ทำไม งามเยอะจังเลย ลูกใหญ่แล้วนะคะซี ลูกใหญ่แล้วนะ นี่เป็นเวลาอ่าบ่าย บ่ายสี่นะคะ ไปรับเด็กๆกลับมาแล้วนะ โอ้ฝั่งนู้นเขาก็กรีดยางกันนู่นนะคะซี นี่เป็นเวลาบ่ายๆเรามาลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่ ฝนจะตกโอ้โหวันนี้ นี่นะคะบิ่งนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ วิ่งนี้น้ำเยอะมากเลยเพราะว่า น้ำมันจะไหลมาจากตาตรงนั้นนะคะอืมแล้วก็ป้าดาก็จะไปอุดคะนาไว้ตรงนั้น มันก็จะเอ่ยขึ้นนี่นะ พอดีนะคะถ้าน้ำมันเยอะๆมาก เราก็ต้องปล่อยลงไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆๆไปนะถ้าฝนมันไม่ตกเนาะอืม นี่นะคะ อัปเดตล่าสุด ที่นานะคะบรรยากาศ จะว่าร้อนก็ไม่ร้อนนะคะพี่เนาะ แดดร่มลมตกนะคะ นี่นะคะ อัปเดตแล้วอัปเดตทีหลังก็ดังกว่าได้นะคะสิ <laughs> นี่นะคะ เสา นี่แหละ เสาบ้านบุญ บุญเหลือบุญรอดนะคะเสาบ้านของบุญเหลือบุญรอด นี่นะคะก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกเสา มีหกเสานะคะคงจะปลูกยาวๆนะ เป็นคอกเนี่ย มืดก็เก่งนะดันได้นะพี่ก็จะเอาไม้มาจากบ้านปู่ผ่องเนาะ โอ้นี่นะคะเป็นบริเวณนี้นะคะ อ้อยก็ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ อืมเนี่ย ไอ้นี่ต้นชะอม เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวเพื่ออ่าสวจะมาเล็มให้มันเหลือแต่อ่าไม่ให้สูงนะคะเนาะ เล็มต่ำๆนะ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คลิปนี้อัปเดตทีหลัง ฝากไปดูให้ป้าแถวบ้านด้วยนะคะ อัปเดตเสา อ่าเสาห้างนาของบุญเหลือบุญหลายนะคะ มาแล้วนะคะไป เราจะไปด้านล่างกันนะคะสิไป เป็นคลิปที่สองของป้าท้ายบ้านนะคะคลิปแรกก็อัปเดตแต่เช้านะคะสิ ไป ขึ้นไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะ เออแล้วบุญเหลือบุญหลายอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเลย เศร้าเหรอ เศร้าล่มเหรอ ใส่เสื้อราคาแพงไม่ได้ ไม่ได้ เสื้อที่ใส่ มาถึงแล้วนะคะสิ สะใภ้กลับมานะคะที่เราก็ได้มานั่งที่ ครัวกลางนะคะ ภาษากลับแล้วบ่เวลา สะใภ้นะคะสะใภ้กลับมาแล้วก็มานั่งอยู่ที่ครัวกลาง ก็ ป้าที่บ้านก็ไปนครพนมมานะ ไปนครพนมมา แต่ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมลุงนะคะจีก็ได้เข้าไปเยี่ยมญาติญาติ ก็นั่งอยู่ข้างนอกนะนั่งอยู่ข้างนอกก็ได้ไปเห็นบรรยากาศ ได้นั่งรถไปกับลุงกับป้ากับย่าพาเนาะ กับอ่า ลุงเสือ ป้าออนนะคะ ก็ เขาออกมากันเขาก็ดีใจเนาะเราก็ดีใจเนาะ เขามาพูดให้ฟังว่าเออลุง ไม่ใช่เหมือนตามเพจนะเพจ เพจนั่นคือเพจโกหกนะคะ ป้าลุงแบบ ลุงยังเหมือนเดิมหน้าตาสดใสเหมือนเดิมนะอืม ก็ ก็วันนี้ก็คอยดูป้าไลฟ์แล้วกันเนาะ ว่าป้าไลฟ์แบบไหนเนาะเพราะว่า ป้าเป็นคนที่เข้าไป เนาะคอยฟังเข้าไปดูไลฟ์สดป้าเยอะๆนะคะวันนี้อืม แบบกลับมาชื่นใจอ่ะอืม ป้าก็สบายใจสบายใจกันหมดเลยเนาะ ไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้นะคะที่ ฝาก ผลิตภัณฑ์ดีๆของ มนโอมโฮมซับด้วยนะคะไลฟ์นี้ก็ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะสวัสดีค่ะ